ครับวันนี้ก็จะมาเตือน1ข้อสำหรับใครที่กำลังมองหา iPhone มือ 2 นะครับ อยากจะได้เครื่องศูนย์ไทยบ้านเราแล้วไปดูในโมเดลว่ามันเป็น TH หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าระวังยังไงนะครับ นี่เลย อ่ะผมเข้ามาให้ดูนะครับ บางคนเข้าไปเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วไปทั่วไปแล้วก็มาเกี่ยวกับ แล้วก็บางคนนี่มาดูตรงนี้ เห็นไหมบางคนนี่จะดูตรงไอ้ หมายเลขโมเดล ตัวนี้ผมให้ดูนะเป็น LL คือเครื่องอเมริกานะครับ แต่ถ้า เครื่องเป็น TH ก็คือเครื่องไทยนะครับ แต่จะบอกแต่ไว้ก่อนมันเขียนได้นะครับ มันเขียนให้เป็นเครื่องไทยได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมาเขียนเป็นเครื่องไทยก็ได้ของผมนะครับ คือให้ระวังตรงนี้นะครับ ในการเขียนที่ง่ายที่สุดก็คือไม่ต้องแกะเครื่องเลยเนี่ย สามารถเข้าบล็อกเขียนได้ในวงการช่างก็จะมีนะครับบล็อกเขียนเพื่อเอาไว้เขียนแนนเขียนอะไรของผมทั้งพวกเป็นช่างกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ตั้งแต่ iPhone 6 ถึง iPhone X เนี่ยเข้าเขียนด้วยบล็อกตัวนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องแกะเครื่องอะไรทั้งสิ้น ผมว่าได้เครื่องจีนเครื่องนอกมาเครื่อง rebuild เครื่อง refurbish อะไรต่างๆอ่ะเอามาแล้วก็มาเขียนเป็น TH ก็ไปบอกว่าเครื่องศูนย์ไทยนะอะไรขายได้นะครับ ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนหลังจากแต่ iPhone X ไปเนี่ยครับ พวก XR 11 อะไรเงี้ย มันยังเขียนด้วยวิธีแบบไม่แกะเครื่องไม่ได้ครับ ต้องงัดเม็ดแนนมาเขียน ซึ่งปกติคนขายจะไม่งัดมาเขียนกันหรอก ส่วนมากมายังไงก็อย่างนั้น เพราะเขาก็ไม่อยากพบความเสี่ยงในการงัดเม็ดนะครับงั้นก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ ใครจะซื้อ iPhone มือ 2 ก็ดูดีๆ ดูที่มีกล่องแล้วก็ดู จากร้านที่น่าเชื่อถือนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ